LadyBanna
สวัสดีค่ะ พี่แรมมี่ LadyBanna ค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาให้อาหารปลาแบบง่ายค่ะ อาหารปลาด้วยฟางข้าวค่ะ อาหารปลาราคาประหยัดค่ะ เลี้ยงแล้วปลาโตไวค่ะ และที่สำคัญนะคะ ประหยัดต้นทุนด้วยค่ะ วัสดุของเรานะคะ ก็มีดังนี้ค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ อันนี้ค่ะพระเอกของเรื่องค่ะ นี่ก็คือฟางข้าวค่ะ เราใช้ฟางข้าว2ก้อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฟางข้าวที่เราอัดไว้นะคะ ประโยชน์ของฟางข้าวเนี่ยใช้สำหรับการเลี้ยงสัตว์ก็ได้นะคะ หรือว่าใช้สำหรับการเลี้ยงปลาก็ได้ค่ะ เนื้อที่ของเรานะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่ในการเลี้ยงปลาเนี่ยเป็นบ่อปลากว้าง 10 เมตร ยาว 10 เมตรค่ะ แล้วก็พื้นที่ข้างล่างเนี่ยก็คือความลึกนะคะ ประมาณ 120 เซนติเมตรค่ะ วัสดุอันที่2นะคะก็คือปุ๋ยจากมูลควายค่ะ เราใช้2คู่ถังนะคะ อันนี้ถังใหญ่ อันนี้ถังเล็กนะคะ ปุ๋ยขี้ควายนี้นะคะก็จะมีประโยชน์นะคะ ช่วยทำให้ฟางข้าวนะคะ เกิดแพลงก์ตอนนะคะ ปุ๋ยจากมูลควายนี้นะคะ เมื่อเรานำมาผสมกันกับฟางข้าวนะคะ ก็จะทำให้ฟางข้าวเนี่ยเกิดแพลงก์ตอนค่ะ เกิดหนอนนะคะ ก็เกิดไรแดงด้วยนะคะ ก็จะทำให้มีอาหารปลานะคะ วัสดุอันต่อมานะคะ นี่ก็คือไม้ค่ะ ไม้สำหรับใช้ทำโรงเรือนหรือว่าไม้ไว้ใช้สำหรับทำคอกนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นฟางค่ะ ประโยชน์ของการทำอาหารปลาแบบฟางข้าวนะคะ ประโยชน์ของเขาก็คือจะเป็นอาหารให้กับปลาได้ง่ายๆค่ะ เมื่อปลามากินแพลงก์ตอนหรือว่าไรแดงหนอนแดงนะคะ ก็จะทำให้ปลาโตไวค่ะ ลดต้นทุนในการผลิตค่ะ ไม่ต้องซื้ออาหารปลาให้ยุ่งยากค่ะ ก็จะทำให้เราประหยัดอาหารปลานะคะ เราก็ซื้ออาหารปลามาเลี้ยงปลาก็ได้เหมือนกัน หรือว่าจะทำแบบนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ ตัวนี้จะช่วยเรื่องของการประหยัดต้นทุนได้ด้วยค่ะ วิธีทำเราก็ไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะนำไม้ไปทำเป็นหลักก่อนค่ะ โดยอันดับแรกนะ เราก็จะทำเป็นหลัก4หลักก่อนนะคะ อันนี้ก็จะมีความยาวเท่าๆกันนะคะ เราก็ตัดไว้ให้เสมอกันแล้ว 1 2 3 อันที่4ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ค่ะ วิธีทำนะคะ เราก็จะนำไม้4อันไปทำเป็นเสาหลักก่อนค่ะ เราจะทำเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ เราก็จะเลือกพื้นที่ก่อนนะคะ พื้นที่ก็จะใช้เป็นพื้นที่ใกล้ๆบริเวณของขอบบ่อค่ะ อันนี้เราก็จะมัดไว้ด้านในนะคะ เพราะว่ามัดด้านนอกนี่ฟางจะดันไม้ออกไปค่ะ มัดให้แน่นเลยค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ เราก็มีการเลี้ยงปลานิลปลาตะเพียนค่ะ แล้วก็ปลาตามธรรมชาติค่ะ ก็จะมีปลาซิวนะคะ แล้วก็ปลาหมอปลาช่อนค่ะ แล้วก็มีกุ้งด้วยค่ะ มีหอยด้วยนะคะ โอเค เราก็จะใส่ไม้อีก2อัน ใส่ด้านในค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้ฟางนั้นเคลื่อนไหวออกมาค่ะ เราก็จะล็อกฟางไว้ด้วยนะคะ แล้วก็มัดให้แน่นค่ะ วันนี้อากาศดีค่ะ ที่ทุ่งนาของเรานะคะ อากาศดีมากๆเลยนะคะ ข้าวของเราก็กำลังเขียวค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวล็อกอีกอันที่สุดท้ายนะคะ อันที่4ค่ะ ล็อกไว้อีกฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วก็จะเอาไม้มาใส่ไว้ด้านในเหมือนเดิมค่ะ อาหารยังไม่พร้อมนะคะ แต่ว่าปลาซิวเริ่มมาแล้วค่ะ <laughs> โอเคค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ อันนี้ทำไว้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเรียบร้อยแล้วนะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเอาไม้นะคะ มาทำเป็น เสาหลักอีกครั้งหนึ่งค่ะ จะทำไม่ให้ฟางนั้นเคลื่อนออกนะคะ เราก็จะเอาไม้ที่เหลือนี้ค่ะ มาปักไว้ด้านในค่ะ แล้วก็ทำไว้ครั้งเดียวค่ะ แต่ว่าสามารถใช้ได้หลายครั้งนะคะ ปักไม้ไว้แบบนี้ก็สามารถทำคอกไว้ได้เป็นปีเลยค่ะ แล้วเราก็ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกัน เอาฟางข้าวมาใส่ไว้เดือนละครั้งก็พอค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำฟางข้าวนะคะ มาใส่ไว้ในคอกที่เราทำเสร็จแล้วค่ะ เราจะทำเป็นเหมือนแซนด์วิชปลานะคะ ก้อนแรกเนี่ย ฟางก้อนแรกนะคะ เราก็จะทำเป็นชั้นแรกค่ะ ก็จะค่อยๆลำเลียงไปนะคะ ค่ะแล้วก็จะเอา ลงไปก้อนหนึ่งเลยค่ะแล้วเราก็ตัดเชือกออกนะคะ ถ้าเราใช้ฟางก้อนเนี่ยค่ะจะทำง่ายค่ะเพราะว่าฟางก้อนเนี่ยเขาก็จะมาเป็นก้อนๆนะแล้วก็เอาไปแช่ไว้นะคะแล้วก็ตัดฟางออกก่อนค่ะ อันนี้ทำง่ายค่ะเราก็ทำเป็นชั้นๆค่ะ แล้วก็ขยายฟางออกค่ะ แล้วก็ค่อยๆกดฟางลงค่ะให้ฟางอิ่มตัวค่ะ ฟางอัดเนี่ยค่ะก็คือตอนที่เราอัดเนี่ย มันจะเป็นชั้นๆมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็สามารถนำมาทำเป็นแผ่นๆเนี่ยได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะนำปุ๋ยมูลควายมาใส่ด้านบนค่ะ อันนี้เราก็จะนำปุ๋ยมูลควายค่ะไปใส่ด้านบนนะคะ จะเป็นการหมักให้เกิดแพลงก์ตอนค่ะให้เกิดใบแดงค่ะแล้วก็ให้เกิดหนอนนะคะเพื่อที่ปลาเขาจะได้มีอาหารนะคะ เพื่อนๆจะใช้เป็นปุ๋ยที่มาจากมูลวัวก็ได้นะคะแล้วก็มูลไก่ก็ได้เหมือนกันค่ะ เอาใส่ด้านบนค่ะแล้วก็จะโรยลงไปเลยค่ะ เพื่อให้เกิดแพลงก์ตอนค่ะ การใส่ปุ๋ยมูลควายนะคะเราก็ใส่ตรงกลางก็พอค่ะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะเราก็จะนำฟางก้อนนะคะมาทับด้านบนอีกครั้งหนึ่งค่ะ การยกฟางก้อนลงไปนะคะถ้าฟางก้อนเปียกเนี่ยจะทำให้ฟางก้อนนั้นหนักนะคะวิธีที่ง่ายๆนะคะก็คือเรายกให้เหนือน้ำค่ะฟางก้อนนั้นจะได้ยกง่ายค่ะแล้วก็ทำง่ายค่ะ แล้วก็วางใส่ด้านบนเลยค่ะ แล้วก็ตัดเชือกออกนะคะ ถ้าเชือกไม่แน่นนะคะเราก็สามารถคลายเชือกได้นะคะ พอเราตัดเชือกออกแล้วนะคะเราก็จะ นำฟางนะคะมาคลี่ออกค่ะ เพื่อปกคลุมด้านบนนะคะ จะสังเกตเห็นฟางก้อนนะคะ เขาก็จะอัดแท่งมาเป็นแผ่นเป็นแผ่นให้เรานะคะ อันนี้พี่แรมก็อัดไว้ปีกายนี่ค่ะ อัดฟางก้อนไว้นะคะ ก็จะขายอยู่ที่ราคาก้อนละ25 บาทค่ะ ถ้ามารับถึงที่นะคะ ตอนนี้ฟางก้อนพี่แรมก็หมดแล้วนะเพื่อนๆหมดแล้วค่ะ เราก็อัดฟางก้อนไว้ให้สำหรับเกษตรกรที่เขาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายค่ะ อันนี้ก็เหลือนะคะ เราก็นำมาทำเป็นอาหารปลาได้ค่ะ อันนี้ก็จะเท่ากับฟางเป็น2ชั้นนะคะ ชั้นแรกก็ใส่ข้างล่างแล้วเนาะ แล้วเราก็เอาปุ๋ยคอกมาวางมาโรยด้านบนค่ะ แล้วเราก็เอาฟางก้อนเนี่ยมาทับอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็จะเป็น2ชั้นพอดี ก็จะเหมือนกันกับแซนด์วิชปลาค่ะ ก็จะทำให้ปลานี่มีอาหารกินได้ตลอดทั้งเดือนค่ะ เราก็จะทำเดือนละครั้งค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มจะเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่เราทำแบบนี้ไว้แล้วนะคะ ประมาณ 5-7 วันเนี่ย ฟางที่เราทำไว้นะคะ ก็เริ่มจะเปื่อยนะคะ ข้างล่างเนี่ย เริ่มจะมีแพลงก์ตอน เริ่มจะมีลายแดงนะคะ มาเกาะตรงบริเวณที่เป็นฟางนี้นะคะ เพราะว่าการที่เกิดแพลงก์ตอนได้หรือว่าการเกิดหนอนได้นะคะ ก็มาจากปุ๋ยที่เราใส่ตรงกลางค่ะ แล้วฟางด้านบนเนี่ยก็จะค่อยๆจมลงจมลงจมลงค่ะ ปลาก็จะมากัดกินด้านล่างนะคะ ไม้ที่เราทำล็อกไว้เนี่ยค่ะ ก็จะป้องกันไม่ให้ฟางนั้นไหลหรือว่าเคลื่อนไปไหนนะคะ ก็จะเป็นอาหารสำหรับปลาค่ะ ตรงนี้นะคะ ปลาก็จะมากินทุกวันทุกวันค่ะ แล้วก็จะเริ่มหายไปหายไปค่ะ นอกจากปลาจะกินแพลงก์ตอนหรือว่าหนอนหรือว่าไรแดงนะคะ ปลาก็ยังสามารถกินฟางแห้งนะคะ ที่เป็นผุยผงลงไปนะคะ ฟางที่เน่าเปื่อยเนี่ยปลาก็สามารถกินได้ค่ะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับการทำแซนด์วิชปลาค่ะ หรือว่าการให้อาหารปลาแบบราคาประหยัดนะคะ แบบนี้นะคะ ไม่ต้องใช้จ่ายงบประมาณใดๆเลยค่ะทำง่ายค่ะ แล้วก็ปลาของเราก็โตไวด้วยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ประหยัดด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พี่แรมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามชมคลิปของพี่แรมมี่มาตลอดนะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าแต่ละคลิปจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ ถ้าหากว่ามีประโยชน์นะคะ ก็ช่วยพี่แรมหน่อยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ